รู้กันไหมว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนๆก็มี Batman นะ ตั้งแต่ยุคหินยันโลกอนาคตกันเลยทีเดียว เรื่องเริ่มเมื่อ Batman โดนลบออกจากเส้นเวลาเหล่าฮีโร่จาก justice league ต้องออกผจญภัยข้ามกาลเวลา เพื่อช่วยชีวิต Batman จากยุคต่างๆ ก่อนที่ทุกคนจะลืมว่า Batman เคยมีอยู่จริง กายการ์ดเนอร์กับไอซ์ถูกส่งไปยุคก่อนประวัติศาสตร์ไอซ์ถามว่ามีไดโนเสาร์ไหมกายทำหน้าเบ้ถามได้เรียนหนังสือไหมเนี่ยไดโนเสาร์กับมนุษย์ถ้ำไม่เคยอยู่ยุคเดียวกัน แต่แล้วทันใดนั้นไดโนเสาร์ก็โผล่มา แล้วพระเอกของยุคนี้ก็ปรากฏตัวเคฟ Batman โผล่มาพร้อมแมมมอสสุดเท่ไล่ไดโนเสาร์หนีแล้วพาทั้งคู่กลับไปยังฐานลับแบททรีของเขาเคฟ Batman สนใจจะจีบไอซ์มาเป็นแม่พันธุ์ของเขาแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรหุ่นนักฆ่าก็วาร์ปมาพร้อมเรียกฝูงเทโรแดกทิลมาบุกทั้งหมดเปิดศึกอัดกันยับบูแหลกแหกทุกกิ่งจนแบททรีกลายเป็นเศษไม้ไอซ์ต้องพาเคฟ Batman หนีตายส่วนกายก็อัดหุ่นจนแตกกระจุยเคฟ Batman รอดมาได้แต่บ่นเสียดายแบททรีสุดชีวิตเลยเกือบจะเปิดศึกกับกายคนที่ทำมันพังไอซ์ไม่รอให้ดราม่ายืดรีบกด teleport หนีกลับซะเลยปล่อยให้ Batman มนุษย์ถ้ำแห้วอดมีคู่ไปซะอย่างนั้นพวกบูสเตอร์โกกับบลูบิเทิลถูกลิฟฮันเตอร์เทลงทะเลแต่โชคยังดีเรือโจรสลัดลำหนึ่งผ่านมาแล้วเก็บพวกเขาขึ้นมาและกัปตันเรือคนนั้นคือไพเรต Batman Batman เวอร์ชันโจรสลัดประกาศตัวเสียงเข้มว่าเขาคือผู้ผดุงความยุติธรรมกลางทะเลโจรสลัดที่ไม่ชอบโจรสลัดแต่ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันมากนักฆ่าหุ่นยนต์จากอนาคตก็โผล่มาพร้อมเรียกสัตว์ประหลาดทะเลตัวเบิ่มขึ้นมาอาละวาดบลูบิเทิลกับไพเรต Batman จับมือกันสู้สุดฤทธิ์คนหนึ่งยิงอาวุธสุดไฮเทคอีกคนฟาดฟันด้วยดาบโจรสลัดสุดคลาสสิกจนปีศาจทะเลพ่ายส่วนบูสเตอร์ก็จัดการหุ่นนักฆ่าจนพังยับพอทุกอย่างสงบลง Batman โจรสลัดก็เชิญพวกเขาเข้าร่วมแก๊งมากวาดล้างโจรสลัดด้วยกันไหมแต่สองหนุ่มขอบายเพราะภารกิจหลักยังไม่จบและวาร์ปกลับทันทีทิ้งให้ Batman โจรสลัดแล่นเรือกวาดล้างเหล่าร้ายจนเป็นตำนานต่อไปย้อนยุคไปถึงกรุงโรมสมัยโบราณอควาแมนกับไฟถูกวาร์ปลงมากลางเมืองแล้วอควาแมนก็เล่นใหญ่ทันทีแอบอ้างตัวว่าเป็นเทพเนปจูนแน่นอนว่าโดนจับเข้าคุกอย่างไวเพราะชาวโรมันคิดว่าเป็นทาสหลุดมาฝ่ายกระซิบให้แกล้งๆยอมๆไปก่อนเพราะ Batman เวอร์ชันนักรบโรมันอยู่แถวนี้แน่นอนไม่นานฮีโร่ก็โผล่ Batman นิคัสขี่รถม้าพุ่งเข้ามาเท่ๆแล้วปลุกประชาชนให้ลุกขึ้นสู้จากนั้นก็จัดการช่วยสองซูเปอร์ฮีโร่และสั่งลุยรวมพลังกันสู้กับทหารโรมันกันแบบตึงๆศึกกำลังมันก็มีแอนดรอยวาร์ปมาคราวนี้มันเล่น skill ปลุกชีพรูปปั้นเหล็กยักษ์มาสู้กับ Batman นิคัสไม่ให้พักกันเลยจริงๆแต่อควาแมนก็ฟื้นตัวทันเวลาโจมตีข้อเท้าที่เป็นจุดอ่อนแล้วลากเจ้าหุ่นโลหะถล่มใส่หุ่นนักฆ่าแตกกระจาย Batman นิคัสรอดแบบเฉียดฉิวอควาแมนยกนิ้วให้พร้อมบอกว่า Batman ยุคโรมก็เท่ไม่แพ้ยุคเราเลยนะแล้วก็พากัน teleport กลับปล่อยให้ Batman นิคัสยืนอยู่กลางซากสงครามในโคลอสเซียมแบบเท่สุดใจแต่ถึงจะช่วย Batman ยุคอดีตได้หมดแต่ Batman ยุคปัจจุบันก็ยังไม่กลับมาแถมทุกคนเริ่มจำเขาไม่ได้แล้วด้วยลิฟต์ตรวจชิ้นส่วนหุ่นยนต์แล้วพบว่ามันมาจากอนาคตทีมจึงบุกอนาคตแล้วเจอห้องใหญ่ที่ robot Batman ถูกขังอยู่ด้วยฝีมือของอีควินอกฮีโร่พยายามต่อสู้แต่โดนถล่มเละจน robot Batman ต้องรีดพลังเฮือกสุดท้ายเปิดประตูมิติเรียก Batman จากอดีตสามยุคมาร่วมสู้แบบจัดเต็มสี่ Batman ช่วยกันรุมจนกำจัดอีควินอกได้สำเร็จแล้ว Batman ก็กลับมา